สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 นะคะ มกราคมนะคะ คุณได้พลังงาน 9 เหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็น 4 เหรียญนะคะ ที่กลับหัวนะคะ วันนี้ถ้าใครโสดสนิทมีโอกาสจะได้เจอนะคะ คนที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเคยอกหักมาก่อนนะคะ เคยคิดมาก เคยมีความรู้สึกด้านลบๆกับความสัมพันธ์ แต่เมื่อเขามาเจอคุณเนี่ย คุณจะสามารถเอาชนะใจเขาได้ เขาจะลืมความเจ็บปวดทั้งหมดนะคะ เขาก็จะทิ้งนะคะ สิ่งที่เขาเป็นกังวลใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไปทั้งหมดเลยนะ คุณสองคนพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ สามารถที่จะสานต่อได้จนถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ พลังงานคู่แท้แล้วก็ไพ่ yes นะคะ ก็หมายถึงการสมหวังนะคะ ส่วนใครที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้นะคะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ตัวคุณเนี่ยนะคะได้พลังงาน 9 เหรียญเนี่ยคือมีความสุขมากๆเลยสมหวังนะคะ ได้ดั่งใจ แฟนคุณเป็น4เหรียญกลับหัวนะคะเขาลดทิฐิลงเขาลดความวิตกกังวลลง มันก็คือการที่ว่าสามารถที่จะคุยจะเคลียร์ปัญหากันได้แหละค่ะนะเห็นไปในทิศทางเดียวกันได้ ก็เนื่องมาจากพลังงานของความรักนะคะ ที่เป็นรักแท้แล้วก็ไพ่ yes ก็หมายถึงความสำเร็จนะคะ การง้อกันหรือว่าการตกลงปรงใจอะไรกันในเรื่องราวที่คุณมีปัญหานะคะ